ไหม
เออหนูว่าไม่น่ากินที่ไหน
ลองชิมดูก่อนถ้ามันไม่อร่อยค่อยว่ากัน เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
เป่าหรือยังเป่าหรือยัง
อร่อยดีนะเหมือนน้ำซุปเลย
แต่ว่าต้องเป่าก่อนนะ
ต้องเป่าก่อนนะน้องจะเจ็บลิ้นนะ ลิ้นน้องจะพองนะ
อร่อยอ่ะ พี่น้ำนายลองเป่า
ไม่กดนะถ้ากดพนักงานจะมาถามนะอุ้ย อะไรหลุดอ่ะ
อ้าว
ใส่ใหม่ไหม วะ โอเค ทำเลยนะขอวางกล้องไว้ก่อนเราเป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ทำไมไม่เปิดทำไมยูทูบเบอร์ท่านนี้ไม่เปิดกล้องหน้าคะ เอาผมออกหน่อยมันจะมัดผมเข้าไปด้วยแล้วตอนนั้นผมบอกให้หมด
สวยจ้า
ผ้าเหมือนผ้าเมืองเลยอะ
อันนี้ย่าซื้อให้มั้ง ย่าซื้อให้
ย่าซื้อเหมือนนักเรียนญี่ปุ่น
นะ เล่านิทานไหมไปไหนล่ะ
แล้วนิทานเรื่องผี
ไม่เอาอยากจะกลัว
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวยังไงตอนกลางคืนก็นอนนะเนี่ย
อ๋อเล่านิทานเรื่องเครื่องบินตกมีคนหนึ่งรอด
โอเคได้
เขาชื่อว่า ฮาลาค่ะ
พารา
ใช่
ชื่อเหมือนยาเลยนะ
เขาเป็นคุณหมอไงเขาบอกว่าฉันชอบเป็นคุณหมอให้ยานะฉันควรชื่อฮาลานะ
อืม โอเค แล้วพาราเขาเหลือรอดอยู่แค่คนเดียวแล้วเขาจะอยู่ต่อยังไงอ่ะ
เขาเป็นคนที่เก่งด้วยเวลาเครื่องบินตกเขาก็จะรอดเสมอ
อืมแล้วทีเนี้ยเครื่องบินมันตกลงมา
ใช่
บนเกาะร้าง แล้วเกาะนั้นอ่ะไม่มีคนอยู่เลยแล้วเขาจะอยู่เขาต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองเขาต้อง ทำยังไงเขาจะถึงจะอยู่รอดได้
เขาเป็นอมตะไง
เขาต้องไปหาอาหารก่อนไหม ใช่ไหม
ใช่
เราต้องสร้างที่อยู่ก่อน
เขาเป็นเสกอาหารได้เสกทุกอย่างออกมาได้ตามคนต้องการ
ว้า อันนั้นไม่น่าใช่หมอแล้วนะเขาไม่น่าจะใช่หมอแล้ว
เขาคือนักพลังนักวิทยาศาสตร์
อ๋อวิทยาศาสตร์งั้นเขาก็สร้างทุกอย่างได้สิอ้าหก กินดิดิ
ไม่อร่อยอ่ะ
อะเมื่อกี้บอกอร่อยอยู่เลย
ยิ้มแล้วเมื่อกี้มันร้อน
เป่าหรือยัง
ทีนี้เขาก็รอดแล้วเขาบอกว่าไงเขาก็เหงา
เป่าอยู่ ก็เหงาสิเพราะเขาอยู่คนเดียว
แล้วเขาบอกว่าไง
ก็บอกว่าทำไงนะ ต้องหาเพื่อนมาอยู่ด้วยแล้วแหละ
ใช่ เขาโทรเรียกเพื่อนว่าเครื่องบินลำเล็กตกน่ะ
อืม
นี่เพื่อนช่วยเราด้วยได้ไหมเพื่อนช่วยได้ไหมเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันเพื่อน
อ่า อืม เพื่อนช่วยได้เพื่อนก็สร้างประตูมิติได้ไหมหรือสร้างเครื่องบินมาหาดี
ประตูมิติ
โอเคเพื่อนสร้างประตูมิติ
เพื่อนก็เดินเข้าไป
อืม
แล้วเพื่อนน่ะไม่มีพลัง
อื
แบบบินไปเองได้
ม อืม เก่งจังเลย แล้วเขาก็มาหากันจนเจอใช่ไหม
ใช่
เออโอ้สวัสดีเพื่อน
แต่พลังประตูมิติเขาเหลือสุดท้ายเขาลืมไป
เอา
ขวดพลังก็อยู่ตรงนู้น
เอา
อยู่ในโลกเดิมด้วย
เอาแสดงว่าเขาก็มาหาเพื่อนเขามาหาได้แต่ว่าเขากลับไปไม่ได้แล้วดิ ถูกไหม
แล้วเพื่อนเขาบอกว่าไง
เพราะว่าโอ้ยฉันก็เราก็ต้องติดอยู่ในนี้กันสองคนเหรอเนี่ย
เพื่อนเขาชื่อ เคนนี่
เคนนี่ กับพาราเขาต้องติดอยู่ในนี้ในก่อร้างกันสองคน แต่เขาก็ยังอยู่ได้เพราะเขามี การประดิษฐ์ต่างๆเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเขาสามารถสร้างได้ทุกอย่างถูกไหม เขาก็เลย
เขาก็สร้างแอปเปิลให้เพื่อนเขากินกับตัวเองด้วย
อ๋อสร้างแอปเปิลแล้ว ถ้าอยู่บนเกาะร้างถ้าเราอยากจะกลับบ้านเราต้องทำไงต้องสร้างอะไรดี
ฉันไม่รู้เราไม่มียาประดิษฐ์นะ
สร้างเรือไหม
โอเค
อืมเราสร้างเรือเพื่อจะได้นั่งเรือกลับไหม
แต่เรือมันช่วยอะไร โอเคปะ
งั้นเธอไปหาไม้มานะเดี๋ยวฉันจะไปหาใบไม้
ถ้าคนรู้เขาตัดเร็วสุดๆเลยเขาได้ไม้มาครบ100
อืม
อันเลย
เออเดี๋ยวฉันจะประกอบเรือด้วยไม้พวกนี้ให้นะเขาก็ประกอบเรือเร็วแบบสุดๆเลย
เอ๊ะ แล้วก็ในที่สุดก็ครบเรือ2 อัน
ได้ได้เรือสองลำนั่งคนละลำไปเลยนะ
ใช่
โอเคงั้นวันนี้เราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วดีไหม
ดีสองคนนี้เขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็สร้างลาส่วนพาราเขาขับไม่ค่อยเก่งจนเรือตก
อืม เฮ้ยพาราเป็นอะไรหรือเปล่า ชื่ออะไรนะอีกคนหนึ่งนะ เคนเทนอะไรนะ
เขาชื่อ
เอ็นเคนเอ็นเทนอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้ ชื่อ
เทนนี่เทนนี่
เคนนี่
เออเทนนี่ เทนนี่ก็เลยเรียกพาราให้ฉันโดดลงไปช่วยไหม
แต่เขาก็จมน้ำตายไปแล้ว
เอาไม่นะ
เคนนี่
เทนนี่ก็เหลืออยู่คนเดียวแล้วสิ ทำไงเนี่ยเทนนี่ต้องอยู่คนเดียวอืม
ทำไงดี
ทำไงดี กินก่อน นัว
เคนนี่เขาเป็นผม
<laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอก เทนนี่ก็ต้องอยู่คนเดียวแล้วฝนก็ตกลงมาอุ้ยน้ำเข้าเรือหมดแล้วทำไงดีต้องเอาน้ำออกจากเรือไม่งั้นเรือจะจมน้ำ
เคนนี่เขาว่ายน้ำเก่งมากเขาดำน้ำได้
อืม
ล้านชั่วโมงเลยนะ
หลายชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่
โอ้งั้นก็คงจะไม่ต้องห่วงแล้วแหละเจนนี่คงไม่จมน้ำเหมือนกับพาราแล้วแหละ
พอล้านชั่วโมงผ่านไปเขาน่ะก็ว่ายลงมาถึงห้องใต้ดินของเขา
อืม
ใช่แล้วเขาก็ไปชงยาค่ะ
ชงยาด้วย
ใช่
หนูหนาวไหม
ไม่หนาว
เหรอให้พ่อไว้เสื้อกันหนาวให้ไหม
แล้วก็มีคนสุดท้ายที่นั่งเครื่องบินตกที่ตกมาช้ามากตกมาตรงเกาะนี้
อืม
เขาได้ยินเสียงช่วยด้วยต้องรู้เกาะเขาก็เลยลงไปดูแล้วเดินตามเสียงไป
อืม
ทีนี้เขาก็ไปเจอกับเพื่อนเพื่อนทาราที่เกิดใหม่
อืม
ไอ้พ่อ
พ่อขอจับตรงนี้หน่อยมันร้อนไหม ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็อุ่นเอาไหมผ้าห่มไหมพ่อผ้าห่มมาอยู่นะ
เขาเห็นทาราโกะ
พารายังไม่ตาย
ตก ทาราเกิดใหม่ได้ทุกครั้งที่เขาตาย
โอ้พารายังอยู่รอด
ใช่
เย้ ฉันคิดถึงเธอจังเลยพาราเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
ก็ใช่ไง
อืม
แต่ตอนนี้เขาลืมเอาทุกอย่างมา
ไม่เป็นไรนะ
แล้วไม้เขาก็ตัดหมดแล้ว
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอจะพาเธอดำน้ำเองนะ
เฮ้
อืม
ฉันดำน้ำได้แค่1 วิเอง
<laughs> ไหนดำยังไงดำดูสิ
ดำแล้วเขาก็จมไปอีกครั้งแล้วก็มาเกิดใหม่ลองดำใหม่แล้วก็จมแล้วก็มาเกิดใหม่
ว้าโอ้ my god เป็นงั้นได้ไงเนี่ย
ไม่รู้สิ
โอเคบ๊ายบายนิทานเรื่องนี้ค่อยเล่าต่ออยู่บ้าน
แค่นี้แหละ
<laughs> จุ๊บ
วิไหน